สวัสดีครับนี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบระบบระบบควบคุมพัดลมอุตสาหกรรมอัตโนมัติตามค่าอุณหภูมิโดยใช้หลักการของ Zero Crossing นะฮะควบคุมด้วย Arduino Uno ATmega สามสองแปด พี นะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้ครับเราได้ใช้ในส่วนของตัว Arduino Uno ATmega สามสองแปด พี นะครับเป็นตัวประมวลผลหลักครับทำการ interface กับจอ แอล ซี ดี ขนาด สิบหกคูณสองบรรทัดแบบ ไอ สแควร์ ซี นะเพื่อทำหน้าที่ในการแสดงผลการทำงานของตัวเครื่องครับ โดยที่นี้ครับเราจะใช้ในส่วนตัว Node เอ็ม ซี ยู นะครับเป็นตัวประมวลผลหลัก แต่ว่าเราไม่ได้ทำการตั้งโปรแกรมให้ทำการเชื่อมต่อกับ Wi-Fi แต่อย่างใดนะให้สามารถทำงานได้ตัวเองครับ โดยบอร์ด Zero Crossing นะก็จะเป็นบอร์ดนะครับที่เป็นสีน้ำตาลขนาดใหญ่ตัวนี้ครับทำหน้าที่ในการขับตัวมอเตอร์นะครับผ่านตัวนะครับ Triac ร่วมกับตัวสัญญาณ Zero Crossing ที่นะครับได้รับมาจากตัวนะครับ Node เอ็ม ซี ยู นั่นเองครับเพื่อกำหนดค่าความเร็วที่อ่านได้จากค่าอุณหภูมินั่นเองครับโดยตัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิเราก็จะใช้ ดี เอส หนึ่งแปด บี สองศูนย์ ตัวนี้นะครับเป็นตัวรับอุณหภูมิสามารถอ่านค่าได้ตั้งแต่ลบ สิบ องศาจนถึงนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ องศา แต่ว่าเวลาเราใช้งานจริงก็จะไม่ถึงนะครับขนาดนั้นครับ ซึ่งตัวบอร์ด Zero Crossing ของเราก็จะมีนะครับในส่วนตัวขดลวดเหนี่ยวนำเพื่อทำหน้าที่ในการขับโหลดที่เป็นเหนี่ยวนำอย่างเช่นมอเตอร์ของตัวพัดลมได้นั่นเองครับ ภายในตัวเครื่องก็จะมีในส่วนตัว power supply ครับก็คือเป็นหม้อแปลงนะครับแบบ อี ไอ นะครับรับไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับแบ่งให้กับตัวบอร์ด Zero Crossing เพื่อกำหนดจังหวะการทำงานของตัวมอเตอร์ให้หมุนแปรผันตามค่าความเร็วครับ แรงดันตรงส่วนนี้นะครับก็จะแปลงลงมาเหลืออยู่ที่ประมาณ สิบสอง โวลต์ครับผ่าน Bridge Rectifier ผ่าน C Filter ผ่าน ไอ ซี Regulate เหลือนะครับเป็น เจ็ดแปดศูนย์ห้า เหลือเพียงแค่ ห้า โวลต์เพื่อทำหน้าที่ในการขับในส่วนของตัว Node เอ็ม ซี ยู นะครับแล้วก็ป้อนเข้าสู่ตัวบอร์ด Zero Crossing ต่อไปเพื่อกำหนดลักษณะจังหวะการทำงานของตัวมอเตอร์ให้หมุนนะครับแปรผันตามความนะครับความร้อนความเย็นนั่นเองครับโดยถ้าเกิดว่าอุณหภูมินั้นมีค่าห่างจากค่าอุณหภูมิที่เซตนะครับค่าอุณหภูมิที่อ่านได้จากตัวเซนเซอร์ห่างจากค่าที่เซตก็จะสั่งให้ตัวบอร์ด Zero Crossing นั้นนะครับไปขับตัวมอเตอร์พัดลมเนี่ยให้หมุนเร็วขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าห่างกันแค่นิดเดียวก็คือค่าความต่างระหว่างอุณหภูมิที่เซตกับค่าอุณหภูมิที่อ่านได้เพียงแค่นิดเดียวก็จะทำให้อัตราการหมุนของมอเตอร์นั้นลดลงก็คือกำหนดจากการหมุนของตัวจังหวะมอเตอร์ Zero Crossing นั้นลดลงนั่นเองครับโดยเราสามารถที่จะทำการเซตค่านะครับในส่วนของอุณหภูมินะฮะผ่านสวิตช์กดติดไฟดับที่อยู่ด้านหน้าเครื่องนั่นเองครับเพื่อให้สามารถที่ที่จะทำการควบคุมอัตราเร็วของตัวพัดลมมอเตอร์อุตสาหกรรมได้นั่นเองครับและสำหรับการใช้งานครับก็ไม่มีอะไรยากครับเพียงแค่เราทำการเสียบปลั๊กตัวเครื่องนะครับปลั๊กตรงส่วนนี้เราก็ทำการเผื่อไว้แล้วเรียบร้อยนะครับเสียบกับตัวแหล่งจ่ายไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ครับดังนั้นตรงส่วนนี้ก็จะแบ่งให้ตัวมอเตอร์พัดลมผ่านตัว Zero Crossing นะครับนั่นเองครับ เมื่อเรานะครับเปิดแหล่งจ่ายไฟเข้าไปนะครับ เราก็นะครับ สังเกตที่หน้าจอ แอล ซี ดี ของเรานะครับ ตอนนี้นะครับ อย่างเช่นวัดได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า องศาครับ และอุณหภูมินะครับอยู่ที่ที่อ่านได้ประมาณ ยี่สิบแปด องศาครับ มันต่างกันประมาณ สอง กว่าองศาเซลเซียสครับ ตรงส่วนนี้นะครับ พัดลมก็จะไม่หมุนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราลองนำในสองตัวไฟแช็กครับ ลองไปลนนะครับ ดูที่ตัวเซ็นเซอร์เพื่อให้อุณหภูมิเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับ อ่า อ่าประมาณนี้นะครับ เราก็จะเห็นเห็นไหมครับมอเตอร์หมุนเร็วมากขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าค่าความห่างของค่าอุณหภูมิเนี่ยมันสูงกว่าค่าที่เราเซตไว้นั่นเองครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ผมขออนุญาตนะครับอ่า ลองดูครับ ถ้าเกิดเราใช้พัดลมตัวที่ใหญ่กว่านี้นั้นก็สามารถใช้งานได้นะครับอุณหภูมิเนี่ยมาจากคำนวณจากค่าความต่างของค่าอุณหภูมิครับถ้าเกิดค่าความต่างของอุณหภูมิระหว่างค่าที่อ่านได้กับค่าที่เซตแตกต่างกันเพียงนิดเดียวนะครับตัว มอเตอร์พัดลมมันก็จะหมุนช้าลงนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดค่าความต่างมันมากขึ้นตัวมอเตอร์พัดลมมันก็จะหมุนเร็วขึ้นแปรผันตามค่าอุณหภูมิที่ต่างกันอย่างเช่นตอนนี้นะครับเราเซตไว้ที่ ยี่สิบห้า องศาต่างกันเพียงแค่ สามสิบเจ็ด นะครับเดี๋ยวผมจะลองเซตให้ค่าอุณหภูมิสูงขึ้นดูนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับอันนี้ต่างกันแค่สี่องศา จะเห็นไหมครับมอเตอร์มันก็จะหมุนน้อยลงนั่นเองเพื่อเป็นการแปรผันอัตราการหมุนของตัวมอเตอร์นั่นเองครับอ่าลองอย่างนี้ครับ ให้มันต่างกันมากนิดนึงครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ดูตรงนี้มันอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็น ที่มอเตอร์นะครับหน้างานที่ใช้งานจริงนะครับก็จะเห็นอัตราการหมุนที่มันแปรเปลี่ยนไปนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับอ่าอันนี้คือเริ่ม ความเร็วเริ่มต่างกันแล้วนะครับ ครับตรงส่วนนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าตอนนี้อุณหภูมิที่อ่านได้กับค่าที่เซตไว้มันมีค่าความต่างอยู่ที่ประมาณ อ่าไม่ไม่มากนะครับทีนี้เห็นไหมครับพัดลมความเร็วของพัดลมก็จะค่อยๆแปรผันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นมอเตอร์ที่ใหญ่กว่านี้นะครับมันจะเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ อันนี้ลองปรับให้มันห่างดูนะครับ อ่า อ่าประมาณนี้นะครับ นะครับไอ้อุณหภูมิผมเซตไว้ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็สามสิบสามสามารถปรับลดค่าอุณหภูมิผ่านนะครับสวิตช์กดติดปล่อยดับปล่อยดับที่อยู่หน้าเครื่องได้นั่นเองครับ ลองเอาไฟลงที่ตัว ดี เอ็น แปด บี สองศูนย์ครับ อุณหภูมิเพิ่มขึ้นไปสามสิบเจ็ดองศาสี่สิบองศานะครับตอนนี้ก็จะเห็นนะครับมอเตอร์หมุนเร็วขึ้นนั่นเองครับ หน้าจออาจจะเห็นไม่ชัดนิดนึงนะครับกล้องมันสั่นนิดนึงครับประมาณนี้ครับ ครับผมนี่ก็คือการทดสอบครับในส่วนของตัวระบบปรับค่าความเร็วมอเตอร์พัดลมอุตสาหกรรมโดยใช้ระบบ Zero Crossing ควบคุมด้วยโหนด เอ็ม ซี ยู อี เอส พี แปดสองหก Wi-Fi Module นะฮะแต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ไปนางหนู
<laughs>